สวัสดีค่ะ วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ หมอก็มาอวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ถ้าปีใหม่นี้ใครได้กลับบ้านนะคะ ก็ เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกสนาน แต่ถ้าไปกลับไปแล้วเนี่ยเจอผู้คนก็ขอให้เว้นระยะห่างนิดนึง ใส่แมสทุกครั้งหมั่นล้างมือ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ไอ้พวกฉลองปีใหม่เหล้าเบียร์ก็ขอให้น้อยๆหน่อยนะคะ เค้กคุกกี้ต่างๆ ให้กินอาหารที่มีประโยชน์พืชผักผลไม้ดูแลสุขภาพกันดีกว่า เพราะช่วงนี้ก็เชื้อโรคเต็มไปหมดนะคะ ถ้าอยู่บ้านก็ อยู่ออกกำลังกายอยู่กับตัวเอง ฝึกลมหายใจนั่งสมาธิดูคลิปหมอไปเพลินๆก็ได้ค่ะ วันนี้หมอยังมาทำงานอยู่เลยนะ ดูสิเห็นไหมขยันไหมล่ะเนี่ย โอเคค่ะ Happy New Year นะคะ มีความสุขเยอะๆ สวัสดีค่ะ บาย